พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย พระราชกรณียกิจตามรอยพระบาท พระราชบิดา พระราชมารดา มหาราชาแห่งแผ่นดิน ภาพเจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยที่ตามเสด็จพระราชบิดา พระราชมารดา ไปทรงงานเยี่ยมเยือนราษฎร ท่ามกลางรอยยิ้มเปี่ยมสุขและเสียง ทรงพระเจริญ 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 จากอาณาประชาราษฎร์ใกล้ไกล ไม่เว้นแต่ละวันนั้น ช่างเป็นภาพที่งดงามประทับใจเหลือเกิน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า นี่คือภาพที่สวยงามที่สุดในโลก ฉันกราบไหว้บูชาทุกคืน ยิ่งได้เห็นภาพที่หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็น จะยิ่งปลื้มปิติซาบซึ้งใจ พระองค์ทรงงานมานานนัก ทรงปฏิบัติหน้าที่ถวายงานเป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ ตามเสด็จพระราชบิดาพระราชมารดาไปทุกอาณาเขตของประเทศไทย สามพระองค์เดินบนถนนเส้นเดียวกันมานานแล้ว นี่คือพระราชาผู้ปิดทองหลังพระ พระองค์ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีได้อย่างสง่างาม เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ทรงทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรอย่างใกล้ชิด ทรงตระหนักถึงปัญหาอย่างรอบด้าน ทรงแก้ปัญหาด้วยความสุขุมคัมภีรภาพ ทรงตรวจตราโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงต่อยอดเพื่อให้โครงการบรรดานั้นเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนแก่อาณาราษฎร ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จวบจนดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และทรงครองราชย์ พระองค์ทรงงานอย่างมิย่อท้อ ดังคำถวายสัตย์ปฏิญาณในพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ในวันสถาปนาพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อเป็นรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ความว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญ สงบสุข และความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่ และพระราชดำรัสในงานสโมสรสันนิบาตความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าทราบตระหนักว่าข้าพเจ้ามีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อประเทศชาติอย่างสูง และการปฏิบัติราชการแผ่นดินนั้นเป็นภาระสำคัญใหญ่ยิ่งที่ต้องอาศัยทั้งสติปัญญาและความรู้ความสามารถอย่างพร้อมมูล ข้าพเจ้าจะต้องเพียรพยายามศึกษาและปฏิบัติฝึกฝนตนเองต่อไปอีกเป็นอย่างมาก เพื่อให้สามารถเหมาะสมกับหน้าที่ตามที่ทุกคนมุ่งหวัง ในโอกาสอันพิเศษนี้จึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายได้เป็นกำลังใจสนับสนุนข้าพเจ้า และได้ตั้งความปรารถนาร่วมกันกับข้าพเจ้าที่จะมุ่งมั่นประกอบกรณียกิจด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงและด้วยความสุจริตยุติธรรม เพื่อยังความเจริญมั่นคงและความร่มเย็นผาสุกให้บังเกิดแก่ชาติประเทศและประชาชนยั่งยืนสืบไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ได้ทรงพระวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการตามพระราชปฏิญาณ เพื่อประเทศชาติและประชาชนโดยมิย่อท้อทั้งด้านการปกครองการเกษตรการสาธารณสุขการศาสนาการศึกษาการกีฬาการบริหารจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อมการต่างประเทศทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นในอันที่จะทำนุบำรุงประเทศชาติและประชาชนให้สมบูรณ์พูนผลด้วยความผาสุกสิริสวัสดิ์ ทรงสอดส่องทุกสุขของชนในชาติด้วยพระราชญาณทัศน์อันเฉียบแหลมและกว้างขวาง ทรงแผ่พระบารมีมาโอบอุ้มคุ้มปกปวงประชาราษฎรผู้ทุกข์ร้อนลำเค็ญ ดังที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงกล่าวไว้ว่าพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าพระองค์นี้ หากผู้มีใจยุติธรรมได้เข้าถึงและซาบซึ้งเข้าใจอย่างจริงแท้ ย่อมไม่มีวันจะผันแปรความจงรักภักดีไปเป็นอื่นได้เลย ย่อมเป็นบทเฉลยแห่งพระราชจริยาซึ่งสอดคล้องต้องตรงกับธรรมภาษิตที่ว่า อชาศัยที่ทนไม่ได้เพราะกรุณาเป็นลักษณะของมหาบุรุษ วันนี้ได้ประจักษ์แล้วว่าพระองค์ทรงเกิดมาเพื่อแผ่นดินทรงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบดุจดังบิดรมารดา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ